สวัสดีครับฟุตบอลคาราบาวครับรอบ8ทีมจบไปเมื่อ2 2วันที่แล้วนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับว่ารอบรองชนะเลิศใครพบกับใครบ้างก็คิดว่า f c คงทราบแล้วแหละก็จะเตะในเดือนมกราคมนะครับผมจะเป็นการเตะระบบเย่าเยือนนะครับระบบแบบเย่าแบบเยือนนะครับคู่แรกนะครับมิดเดิลสเบิร์กเ,เบอร์โลเนี่ย ต้อนรับการมาเยือนของเซลซีก่อนนะครับจะตรงกับวันพุธที่10มกราคมตีสามนะครับคู่ที่2องเาลิเวอร์พูลนะครับจะพบกับฟูลแลมนะครับเวลาตีสามเช่นกันนะครับตรงกับวันที่11นะครับวันพฤหัสที่11มกราคมนะครับติดตามเชียร์กันนะครับผมนี่คือแมตช์แรกว่าแมตช์ที่2นะครับจะสลับกันนะครับจะสลับเจ้าบ้านกันเซลซีนะครับต้อนรับการมาเยือนของมิดเดิลสเบอร วันที่ตรงกับวันที่24นะครับ24มกราคมตีสานะครับวันพุธนะครับคู่ที่2นะครับฟูลเล่นะครับตอนรับเป็นเจ้าบ้านบ้างตอนรับใบเยือนของลิเวอร์พูลนะครับก็ตรงกับวันที่25้าเวลาตีสามนะครับผมก็ฟันทงเลยครับฟันทงเลย c, ลิเวอร์พูลเซลซีล่ะเข้าไปชิงไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดเซลซียไม่ออกอ่าวเนาะ <laughs> กลัวแต่เซลซีไม่มาตามนัดนะครับลิวพูลไม่น่ามีปัญหาแต่แต่ว่าจะหืดขึ้นคออยู่เจอกับฟูลแลนดนี่น่าจะหืดขึ้นคออยู่สังเกตได้เจอเจอกันในแมตช์พีเม์ลีกก็หืดขึ้นคอเหมือนกันเอาการเหมือนกันนะครับก็ติดตามชมติดตามเชียร์กันนะครับเดี๋ยวลงแอดจะลงคลิปนี้ไว้ก่อนเพราะว่าจะได้ไม่ลืมกันอะไรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแอด คิดว่าเอฟซีแล้วก็แฟนบอลทุกท่านไม่ลืมแน่นอนตีสามก็ตีสามจะเป็นไรไปฮ่าไงก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอากาศนาหนาวหนาวเนี่ยแอดอยู่ที่ลำดุก,กาเนี่ยปกติเนี่ยไม่หนาวอย่างเงี้ยหรอกนหนาวหนาวยังไงชอบคนอะไรมาเนี้ยตรงลำดุก,กานนี่ร้อนกว่าร้อนจัดเลยอนะไรฝนตกก็ตกหนกักโอ้โหบ้านแอดเนี่ยไม่อยากจะพูดเนี่ยหนะ้าต่าง ปิวไปหนูนะครับปิวเข้าป่าเข้าเขาเข้าที่นาเข้าเลยน่าดูชมเลยครับก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงล้ำหนักดุลยครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสวัสดีครับ